คือมันมีอยู่วันหนึ่งที่ผมไปเป็นกรรมการเนี่ยก็ไปลงแข่งแบบหนุกๆนะครับสรุปว่าผมโดนเด็กตบยับแล้วดูอย่างเกมนี้นะผมขึ้น
นะฮะ
drop rush สวยๆนะผมไต่ลงมา
ขึ้น Extreme พุ่งออกไปเลย
เปกาซัสบาร์เขาโยกหลบแบบงงๆโอเคไม่เป็นไรโดนนำอยู่ที่3-0เจอกับตัวที่
โอ
2 ของผมหน่อยอย่างชาร์คสเกลอย่างน้อยๆก็มีสิทธิ์ลุ้นคือจังหวะนี้เขาไต่ลายลงมานะผมขึ้น X ชนผมออกไปเลยแล้วผมก็แพ้ไปด้วยคะแนน5-0เนี่ยแหละฮะชีวิตประจำวันของผมไม่เป็นไรอย่างน้อยตกรอบสายบนก็จะมีให้แข่งสายล่างต่อว่ารอบนี้ผมควรจะได้แก้มือแบบสวยๆแล้วคือเกมนี้ผมเปิดด้วยตัวดันเบฟเหมือนเดิมเลยนะครับฝั่งนู้นเขาจะใช้เป็นชาร์คสเกลดูกันว่ารอบนี้ผมจะทำแต้มได้หรือเปล่านะครับผมชนเขาเรียบร้อยครับผมออก
หวังต่อ ส่วน มาดู
XT ไปเอง
แม่งเอ้ย
มาดูกันที่ตัวที่ 2 นะครับผมรอบนี้ผมใช้ชาร์คสเกลสตามิน่านะครับเจอกับวิสาลอตของเขาสตามิน่าเหมือนกันนะครับและคือถ้าผมชนไม่ออกเนี่ยผมอาจจะแพ้สปินวีลอสได้เลยนะครับผมนี่ผมพยายามชนนะฮะแต่ว่าก็ชนเขาไม่ออกยังไปเสียแรงขึ้นลายแบบฟรีๆด้วยนะครับช่วง
และ แถมยัง เพราะหลังผม
phase ท้ายเกมเนี่ยผมไม่มีแรงที่จะชนเขาออกได้เลยนะครับผมวีลอสเขาก็แบบมาจ้ามาจ้าสกิดสกิดนะฮะก็พยายามสู้จนสุดชีวิตนะฮะแต่สุดท้ายก็แพ้สปินไปตามระเบียบนะครับการแข่งรอบที่
แล้ว
1 ผมก็ตกรอบไปอย่างน่าเสียดายมาสู่การแข่งขันรอบที่2นะครับรอบนี้ผมบอกเลยว่าผมเอาจริงเมื่อกี้แค่หยอกๆเลยว่ารอบนี้ผมจะไม่ออมมือให้กับใครสักคนนะไม่ว่าคนนั้นจะเป็นเด็กผู้หญิงคนแก่หรือว่าสตรีมีครรภ์ทั้งหลายรอบนี้ผมบอกเลยผมเจอกับเด็กด้วยนะผมใช้เป็นเจ้าเปกาซัสบาร์นะครับผมเจอกับเจ้าฟินิกวิงแล้วอยู่ๆตัวน้องเขาขึ้นลายเสร็จก็ตัวแตกออกมานะภาพช้าอีกทีนะฮะน้องเขาขึ้นลายเสร็จแล้วตัวแตกออกมาเลยช็อตนี้คืออย่างกระโดนฮาคิราชันนะตัวแตกแบบไม่ทราบสาเหตุนะครับจนต้องดูคลิป
แล้ว แก่ และ นะฮะ แล้ว มาดู ตัว
replay แต่สรุปคือไม่ได้ชนกันก่อนนะครับคือลงสนามมาแล้วทั้งคู่มาต่อกันที่ตัวที่2นะครับเจอกับไอ้นั่นแล้วก็ไอ้นั่นของผมนะครับไอ้นั่นคืออะไรก็ชาร์คสเกลยังไงล่ะแม่งเจอทุกเกมเลยมาดูกันว่าชาร์คสเกลของใครจะอยู่ใครจะไปแล้วคือบอกเลยว่าเห็นเป็นเด็กก็อย่าประมาทช็อตนี้นะครับผมน้องเขาวนมาตีผมไม่ออกนะครับผมขึ้นลายไม่โดนนะฮะช็อตนี้ยังไงครับผมพยายามขึ้น
เพ คู่ เดี๋ยว ก็ แล้วมาดูเชียว
XT มาชนเรียบร้อยฮะ
แล้วคือช็อตนี้ชาร์จสเกลน้องคือชนได้สวยเลยนะฮะ
บอกเลยว่าโคตรตึง และตัวที่ 3 ของผมเป็นเจ้าแอโร่เปกาซัสนะครับของฝั่งน้องเขาเป็นวิสาลอสทางน้องเขาขาดอีก1คะแนนก็จะชนะนะครับและคือความกดดันทั้งหมดอยู่ที่เจ้าแอโร่เปกาซัสตัวนี้เลยนะครับสนามมาเป็นที่เรียบร้อยฮะเจ้าม้าของผมวนดูเชิงนะชนเขาโดนวิสาแล้วเขาชนกลับเกือบพุ่งแต่ดีนะเบรกทันวิ่งกลับมาได้ตอนนี้ม้าของผมวนหนึ่งที
ลง ตอนนี้ ไป ออก แล้ว
Extreme ชนออกเรียบร้อยฮะรอบนี้ผมก็พลิกชนะไปได้แบบสวยงาม
และ
มาต่อกันที่คู่ต่อไปนะครับผมตัวแรกเจอกับเจ้าซิลเวอร์วูฟนะครับของผมใช้เป็นเจ้าแอโร่เปกาซัสนั่นเองรอบนี้ก็เจอกับสตามิน่าอีกแล้วนะฮะต้องมาลุ้นว่าผมจะชนเขาออกได้หรือเปล่านะฮะชูนมาแล้วนะครับผมแอโร่เปกาซัสของผมอยู่ด้านบนนะครับผมชนเรียบร้อยได้ burst finish นะครับผมแถมเจ้าเปกาซัสของผมโดนชนออกนอกสนามไปเลยตลกช็อตนี้มากเลยนะอยู่ๆม้าผมก็ได้สู่ความเวิงว้างอันไกลโพ้นนะฮะถือว่าเปิดตัวแรกมาได้สะใจมากเลยนะฮะได้เป็นฝ่ายนำอยู่ที่2คะแนน
ได้ฮะ เลย และตัวที่2นะครับผมใช้เป็นเจ้าเปกาซัสบลัสนะครับของเขาใช้เป็นวิสาลอสนั่นเอง
วิสาลอสนี่คือเจอทุกเกมนะครับผมน่าเบื่อจริงๆแล้วคือช็อตนี้ลงมานะครับผมสกิดเข้าไป1ทีสกิด2ทีเกือบออกนะครับผมแต่เกือบออกมาผมพยายามวนตีวนตีนะครับผมแต่ก็ตีเขาไม่ออกนะครับเห็นไหมฮะวิสาลอสนี่มันเหนียวจริงๆแล้วเปกาซัสบาร์ของผมนี่คือตีเบามากเลยไม่รู้จะเอาอะไรไปชนะนะขออนุญาต
แล้ว เองด้วย นะฮะ
skip เลยแล้วกันแล้วมาถึงช่วงสุดท้ายเนี่ยผมก็หมดสปินไปตามระเบียบนะฮะบอกเลยว่าชนไม่สะใจเลยนะครับผมสำหรับรอบนี้
แล้ว มาเจอกับตัวที่3ของน้องเขานะครับอย่างโคบอลดากุนบีอี
แต่ว่าต้องมาเจอกับชาร์จสเกลของผมแรกผมคิดว่าจะชนะแบบสบายๆแต่ที่ไหนได้ตัวผม
ตอนแรก
burst ซะอย่างนั้นและเป็นฝ่ายน้องเขานะครับที่ได้
และ
match point ไปหายและความกดดันอยู่ที่ตัวต่อไปของผมนี่แหละและรอบนี้เหมือนน้องเขาจะใช้ตัวที่มั่นใจที่สุดนะครับนั่นก็คือเจ้าวิสาลอสนะครับส่วนผมใช้เป็นเจ้าชาร์คสเกลและถ้าชนไม่ออกเนี่ยผมอาจจะแพ้สปินไปเลยก็ได้นะครับ
ชิบ บอกเลยว่าถ้ามาทรงนี้ผมน่าจะแพ้นะครับคือช็อตนี้เตรียมตัวกลับบ้านแล้วอะ
ซึ่งถ้าชนไม่ออกแบบนี้ก็น่าจะรู้ผลแล้วนะครับ แล้วก็ skip มาถึงช่วงท้ายเกมนะครับ
แต่ดูเหมือนฝ่ายที่ล้มกลับเป็นเจ้าวิสาล็อตไปซะอย่างนั้นนะครับรอบตานี้มาได้แบบบุดหวิดนะครับคะแนนเท่ากันอยู่ที่3-3บอกได้เลยว่า
บางที เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ
และรอบนี้แอโร่เปกัสซัสเจอกับเจ้าซิลเวอร์วูฟนะครับมาดูกันว่าเป็นยังไงม้าผมขึ้นไป drop รัดข้างบนหมาป่าเขาโยกขึ้นมาและช็อตนี้โดนม้าผมดีดออก
แล้วนะครับ ตี
over finish
มาดูภาพช้ากันอีกครั้งนะครับ
มันจบแล้วนายคินข้าอยู่ที่สูงกว่าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
โอ้
แล้วก็ทำให้รอบนี้ผ่านเข้ารอบไปแบบฉิวเฉียดนะครับบอกได้เลยว่าโคตรตึงมือ ตอนนี้ผมก็เข้ารอบลึกแล้วนะครับผมแอโร่เปกัสซัสเจอกับเจ้าเปกัสซัสบาร์ของอีกฝั่งและโดนเจ้าม้าแดงของเขาเขกออกนอกสนามไปและกลับมาไม่ได้ด้วยนะฮะช็อตนี้และคือช็อตนี้เป็นช็อตดักตีที่สวยมากเลยนะฮะแล้วมาดูกันที่ตัวที่2นะครับอย่างชาร์คสเกลเจอกับชาร์คสเกลและบอกได้เลยว่าช็อตนี้ผม
นะครับ
shoot drop lunge ได้สวยมากๆเลยแช่อยู่ด้านบนจนอีกฝ่ายเขาพุ่งออกนอกสนามไปเองทำให้ตอนนี้ผม
ขึ้นไปหลบ เอง
match point อยู่ที่3-2นั่นเองแต่ก็ต้องมาเจองานหินอย่างเจ้านาฬิกานะครับไม่รู้ว่าจะเอาเขาลงได้หรือเปล่าลายนี้คือหมุนนานมากๆเลยนะครับผมนานกว่าวีลอสซะอีกนะถ้าไม่สามารถทำให้อีกฝ่ายตัวแตกหรือว่าออกสนามได้เนี่ยผมก็รอแพ้
คือเปล่า นะฮะ
spin อย่างเดียวม้าผมพยายามขึ้นรางชนรัวๆนะผมแต่ก็ไม่โดนนะคือต้องบอกก่อนเลยว่าเจ้านาฬิกาเนี่ยเป็นตัวที่
แล้วนะ
spin ได้นานกว่าวิสาลอสอีกนะครับแต่ข้อเสียอย่างเดียวของมันเลยนะครับก็คือ burst ง่ายมากๆและด้วยรอบนี้ผมไม่สามารถโจมตีให้เขาออกหรือว่า
และ
burst finish ได้และนั่นก็ทำให้ม้าของผมหมดแรงไปก่อนนะครับแล้วรอบนี้ผมได้ใช้แอโร่เปกัสซัสเจอกับเปกัสซัสบาร์ของเขาแล้วก็ชนออกไปแบบนิ่มๆและนั่นก็ทำให้ผมเข้ารอบไปถึงรอบชิงนะครับถึงแม้วันนั้นจะไม่ได้แชมป์นะครับผมแต่ว่าได้รองชนะเลิศก็ยังดีแต่ต้องยอมรับเลยนะครับว่าวันนั้นแอโร่เปกัสซัสของผมทำได้ดีมากเลยเป็นตัวแบกทีมเลยก็ว่าได้นะครับและ
แล้วนะครับ
MVP ของวันนี้ก็คือเจ้าแอโร่เปกัสซัสนั่นเอง